ที่ยังไม่ได้ทำ
จริงๆเพราะว่าพี่ว่าอีกเยอะนะครับผมจริงๆอย่างตัวพี่เองเนี้ยพี่เคยเล่นซีรีส์ภาพยนตร์แล้วก็ถ่ายจบไปแล้วใช่ไหมครับก็ยังเหลือละครไหมละครเราก็ยังไม่ได้ทำพี่จริงๆพี่ว่ามันในงานในวงการบันเทิงตรงนี้มันมีอีกหลายๆอย่างมากเลยครับผมที่
อยากเล่นละครแบบไหนอยากเล่นละครแบบไหน
ละครคุณธรรม
มีแบบ มี
ติดต่อผ่านผู้จัดการมาได้เลย
อ่า
เพราะความจริงพี่เป็นประธานบริษัท
มีรายละเอียดเพิ่มไหมอยากทำงานกับใครคนไหนไหมงานละครอยากเล่นละครเนี่ย
อยากเล่นละครเหรอครับก็จะเป็นละครกับลีโอนาร์โด ดิคาปิโอ
อ๋อ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวจะมี collab กับจัสตินบีเบอร์
อ่า
นางร้ายกับนางร้ายมีไหม
นางร้ายเดี๋ยวพี่ก็จะไปเล่นกับนางร้ายมีใครบ้าง พี่กิ๊กสุเล่นไปแล้ว
อ๋อ พี่ธัญญาพี่ธัญญา
พี่ธัญญา พี่เอมี่
ป้าบี
ป้าบี
อ๋อ
พี่หวานเจี๊ยบ
ว่าไป
แล้วเธออยากเล่นละครกับใคร
ฮะ
บอกมา
ฉันเหรออยากเล่นกับเธอไง เธออยากเล่นกับฉันหรือเปล่าไม่เห็นพูดชื่อฉันเลย
จะเล่นอะไรล่ะ
ฮะ
ก็เธอก็เล่นละครเราก็เล่นละครกันอยู่ทุกวัน
นี่ นี่เธอคิดว่าเล่นละครเนี่ย ผมมีแต่ความจริงใจให้เขาตลอดนะไม่เคยรู้สึกว่าเราเล่นละครกันเลย เธอมองแบบนั้นเหรอ
เธอก็ละครใส่ฉันทุกวันอยู่แล้วนี่
ยังไงยังไง
ฮะ
ฮะ
ไม่รู้แล้วเหมือนกันหมดมุกแล้ว
เออ
อ่ะใน part ของ